ากไปอยู่วัด โยดาอยากไปอยู่วัดเหรอคะ ไอ้เมื่อไหรจะกลับบ้านกันมาแม่งเล่นหนังมันอยู่นั่นแหละเว้ย เบื่อจังเลยวะ ไอ้ ไม่อยากทำคุณแต่ว่า เฮ้ยกลับบ้านได้แล้วสู้เล่นยังกระดกกระเดียน้ำนั่นแม่เคยเล่นบ่ เฮ้ย เอากูมายองน้ำจนหัวกูเปียกเบิดหากระบ่มาให้กูหากินขวางเลย เฮ้ยหนาวเว้ย ให้เล่นน้ำสองเทียสามเทียก็มาอุ้มกันลงไปเล่นขึ้นกันมาอุ้มกันลงไปเอ้ยรำคาญเว้ย นั่งถ่ายก็บ่มาจักเทียจ้าคนหยังสาวน้ำบ่เคยเล่นกันบ่สู้ เฮ้ย บ้านบ่มีน้ำเล่นบ่สู้ เฮ้ย ขึ้นมาแม่สู้ขึ้นไปบ้านกัน กลับบ้านกันไม่ไหว นั่งถ่าโดนรถเด้สู้ เฮ้ย แย่กูท่าโดนไหนกู หนาวแล้วสั่นแงกๆเบิดมือเลยนี่ โยดาโยดาโยดา แม่เอาหนูมาให้ยังนี่มานั่งเฝ้าคนบ่ เฮ้ย จักพักมันก็มาเอาหนูไปเล่นน้ำหนูแม่ นอนก่อนเด้อนอนถามันก่อน นอนถามันก่อน บ้านบ่มีน้ำเล่นบ่สวย เอากูมาเป็นภาระแท้เนาะ แม่ก็มานั่งเฝ้ากูอยู่นี่แหละไปไสก็บ่ได้ไปไปหาหน่อไม้ก็บ่ได้ไปแม่นะ จ้ากูเสียกูมาให้หยังเนาะแม่ หมาจมนะคะหมาจม กลับบ้านสู้ บ้านบ่มีน้ำเล่นบ่ อยากกลับบ้านแล้ว อ้ายบ่มากูหิวข้าวกูกินหินเป็นอาหารดีบ่ฮือสู้ กลับบ้านสู้กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน หมาหนาวแล้วหมาหนาวหมาหนาวแล้วไปไปดิน่ะกลับบ้านกลับบ้านกันเร็ว
ไม่กลับ
อ้ายบ่กลับได้จังไดคุณหนาวสั่นงอกงอกงอกแล้วเนี่ย
ไม่เห็นตัวเปียกเลย โอ้ยยังหนาวอยู่เลย
อ้าย